ฝาปิดท่อขนาด 4 หุนไม่ต้องซื้ออีกต่อไปครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำอุปกรณ์ที่ใช้ทดแทนฝาปิดท่อน้ำนะครับ ท่อประปาขนาด 4 หุนนี้นะครับ ซึ่งหากเราไปซื้อก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 5 บาทนะครับ ซึ่งหาก เพื่อนๆดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ คิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากช่วยแชร์ไปยังพี่น้องโดยเฉพาะเกษตรกรนะครับ ที่ ใช้ท่อขนาด 4 หุนนี้ในการทำการเกษตรนะครับ จะได้ลดรายจ่ายลงได้เยอะเลยครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่ว่านั้นนะครับ ก็จะใช้เพียงแค่ขวดน้ำอัดลมนะครับ ซึ่งมีวิธีการทำที่ง่ายมากๆเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ วิธีการทำนะครับ ก็ให้เราเตรียมขวดน้ำอัดลมมานะครับ จากนั้นนะครับเราจะตัดตรงส่วนของคอขวดนะครับ จะนำส่วนนี้ไปใช้งานนะครับ นี่นะครับก็จะได้แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็เก็บรายละเอียด จากการเลื่อยนิดหน่อยนะครับ หรือใช้คัตเตอร์ก็ได้นะครับ คว้านรอบๆรอยที่เราเลื่อยนะครับ ครับเพียงแค่นี้ก็เรียบร้อยครับ ผมจะสาธิตการใช้งานนะครับ นี่คือแรงดันน้ำประปาทั่วไปนะครับ ก็ใช้ฝาปิดนะครับ ก็อุดเข้าไปเลยนะครับ ผมจะปิดในขณะที่น้ำยังไหลนะครับ นี่นะครับ เพียงแค่นี้น้ำก็หยุดไหลนะครับ ซึ่งมันสามารถที่จะดันเข้าไปได้ลึกเป็นเซนเลยนะครับ ก็จะแน่นมากครับ ลำพังใช้แค่มือถอดออกนี้ก็ยากเลยครับ แรงดันของน้ำประปาหรือว่าปั๊มทั่วไปนี้ไม่สามารถที่จะดัน ฝาปิดนี้ออกได้นะครับ หรือหากเราต้องการที่จะปิดตายในส่วนของปลายท่อนี้นะครับ เราก็ใช้กาวติดท่อนะครับ ก็ทา ในส่วนของคอขวดแล้วก็ปลายท่อนี้นะครับ แล้วก็อุดเข้าไปนะครับ เพียงแค่นี้ก็ใช้ทดแทนฝาปิดท่อได้แล้วครับ แต่ข้อดีอีกอย่างนะครับ สมมุติว่าเราใช้กาว ติดท่อนะครับ ติดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เกิดว่าเราต้องการที่จะใช้น้ำในส่วนของปลายท่อนี้นะครับ แล้วก็เพียงแค่เปิดฝานะครับ เปิดฝาเหมือนเราเปิดฝาน้ำอัดลมเฉยๆนะครับ 3 2 1 แล้วก็เพียงแค่เปิดฝานะครับ ก็น้ำก็ไหลนะครับ ก็สามารถใช้งานน้ำในส่วนของปลายท่อนี้ได้นะครับ ถึงแม้เราจะติดกาวไปแล้วก็ตามนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ง่ายมากๆครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ ก็ทำได้ไม่ยากนะครับ ก็หวังว่าจะช่วยเพื่อนๆเซฟค่าใช้จ่ายลงได้เยอะนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรนะครับ ก็ลองนำไปใช้ดูนะครับ ผมว่าคงจะช่วยลดค่าใช้จ่ายลงได้อย่างมากเลยครับ ก็หากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ